สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในกลุ่มสาระสังคมศึกษานะคะแต่ว่าสาระที่เรียนในวันนี้ก็คือประวัติศาสตร์นะคะเพื่อให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้เรื่องราวในเรื่องของสังคมไทยในด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตจนมาถึงปัจจุบันที่เราจะต้องเรียนรู้จากการสืบค้นเรื่องราวดังนั้นวิชาประวัติศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องราวที่ให้เด็กๆได้ไปค้นหาความรู้นะคะ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆเช่นจากที่ไหนบ้างคะ ในชุมชนนะคะแหล่งเรียนรู้ในชุมชนที่ไหนได้อีกคะลูก แหล่งเรียนรู้ในชุมชนเช่นอาจจะเป็นจากสถานที่วัดหรือนะคะโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะบางจังหวัดเนี่ยมีแหล่งเรียนรู้มากมายแล้วก็ แหล่งที่เราจะเรียนรู้ได้อีกในเรื่องของการค้นคว้าหาความรู้จากที่ไหนคะ ห้องสมุดนะคะเก่งมากนะคะวันนี้กลุ่มหนึ่งยังไม่ตอบเลยนะคะห้องสมุดห้องสมุดไม่ว่าโรงเรียนห้องสมุดชุมชนห้องสมุดที่ อินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะเราเดี๋ยวนี้ค้นคว้าได้ง่ายมากเลยเด็กๆเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วเราก็เรียกออกมาเห็นไหมคะเดี๋ยวนี้ห้องสมุดเคลื่อนที่ได้เราไม่ต้องวิ่งไปห้องสมุดแต่เราก็ได้ความรู้หลากหลายนะคะดังนั้นคุณครูฝากเด็กๆไว้ด้วยนะคะว่าเราเรียน ได้มากเท่าไหร่เราก็จะได้ประสบการณ์มากแล้วเราก็จะได้ประโยชน์กับตัวเรามากนะคะเอาละค่ะวันนี้ เราก็ยังอยู่เรื่องราวของประเพณีนะคะครั้งที่แล้ววัฒนธรรมประเพณีภาคอะไรคะลูก ภาคเหนือวันนี้เราก็จะมาเรียนของภาคกลางกันนะคะเพื่อนๆที่อยู่ภาคกลางก็จะได้เห็นวัฒนธรรมของท้องถิ่นตนเองนะคะครั้งต่อไปเราก็จะเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้นะคะ ดังนั้นเด็กๆแต่ละภาคก็จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของชุมชนตนเองด้วยของภาคตนเองด้วยแล้วก็มาสู่อะไรลูกของภาพรวมของระดับประเทศนะคะเอาละค่ะวันนี้ก่อนเรียน คุณครูดูแล้วยังไม่มีสมาธิกันเพราะว่าบางคนก็เป็นไงคะ สนใจแต่สมุดของตัวเอง แล้วก็ไม่มีการตอบรับเวลาคุณครู ซักถามนะคะ ก่อนเรียนวันนี้ก็จะให้ฝึกสมาธิก่อนเพื่อให้เรานั้นได้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นนะคะเอาละค่ะทุกคนยืนขึ้น นะคะยืนขึ้นเดี๋ยวเราจะมาฝึกเพลงสมาธิดังดอกไม้บานให้เด็กๆนั้นใจเย็นๆกันก่อนทั้งหมดจัดแถว จัดแถวค่ะลูก ขึ้นปลายทางด้วยนะคะ วันนี้ฝึกสมาธิแล้ว เด็กๆจะได้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเรียน นะคะ ภาคบ่ายนี้อากาศก็ร้อนเราใจเย็นๆหน่อยเราก็จะได้สบายจิตและก็สบายกายนะคะ ร้องไปด้วยนะคะลูกแล้วก็ฝึกไปด้วย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ร้องไปด้วยค่ะลูก
ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า
ร้องดังๆเลยค่ะลูกร้องดังๆ
ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
เป็นไงคะคุณครูเห็นหลายๆท่านะคะ เพลงดังดอกไม้บานก็มีท่าที่ ใช้มือนะคะใช้มือเป็นจังหวะแล้วก็ทุกคนเนี่ยทำไปตามเนื้อเพลงเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่านะคะผ่อนคลายไปด้วยแต่หลายๆคนก็ทำในลักษณะที่ท่าทางสนุกสนานนะคะ ดังนั้นคุณครูก็ฝากนะคะเราสนุกสนานได้แต่เราก็ต้องเป็นไงคะลูกเราก็ต้องอยู่ในระเบียบวินัยนะคะเอาละค่ะวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทับอะไรคะลูก3/1นะคะมีทั้งหมดกี่คนคะลูก35คนนะคะ กลุ่มที่1กลุ่มที่1กลุ่มที่2พร้อมหรือยังคะลูก พร้อมแล้วนะคะนักเรียนปลายทางด้วย วันนี้คุณครูมีนิทานสั้นๆให้ฟังให้เด็กๆได้คิดตามไปด้วยนะคะว่าใน นิทานแต่ละเรื่องนั้นมักจะมีเรื่องสอนใจให้เราคิดนะคะเช่น อะไรบ้าง สุทวี มีอะไรบ้างลูกเอายกตัวอย่างมาสักเรื่องที่เวลาเราฟัง นิทานชาดกชาดกเป็นเรื่องราวของอะไรคะลูก เป็นเรื่องราวของใครคะลูก ของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นเรื่องราวที่เป็นตัวอย่างให้เรานำมานะคะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อ้าวอ้วนยกมือนิทานอะไรอีกลูก นิทานอีสปเห็นไหม อ้วนก็รู้จักเช่นเรื่องอะไรบ้างที่เคยฟังมาเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ เอาไอ้อ้วนบอกมาหนึ่งเรื่อง เรื่องอะไรคะ ลูกเป็ดขี้เหร่ ทำไมลูกเป็ดขี้เหร่เพราะอะไร
ไม่ใช่ลูกเป็ดครับแต่เป็นลูกหงส์
เป็นลูกหงส์นะคะ นี่ละ เป็นเรื่องราวที่เด็กๆฟังแล้วเด็กๆคิดตามและเด็กๆก็ได้ความรู้แล้วก็ได้อะไรคะลูกได้ความรู้สึกที่มีความสุขเวลาเราอ่านนิทานวันนี้เป็นนิทานหน้าเดียวของคุณครูนะคะมาดูซิว่า เรื่องนี้เด็กๆว่าเป็นไปได้ไหมนะคะ เรามาดูพร้อมกันชื่อเรื่องว่า นกฮูกผู้หลง ตนเองเคยได้ยินหรือยัง นกฮูกเนี่ยเป็นสัตว์ที่หากินเวลากลางวันกลางคืน นกฮูกผู้หลงตัวเองหลงตัวเองอย่างไรนะคะหลงตัวเองอย่างไรคนเราเนี่ยเวลาเราหลงตัวเองเนี่ยเราคิดยังไง
ดีใจฮะ
ดีใจโอ้หลงตัวเองว่าอุ้ยเราหล่อจังเลยใช่ไหม
ลงไปว่าเราว่าจังโอ้แข็งแรงด้วย
อะไรนะ
ตัวเองว่าแข็งแรงนะ
คุณครู สุชาติสุชาตินะสุชาติบอกว่าผมแข็งแรงเห็นไหมหลงตัวเองก็บอกเองนะไม่ใช่คุณครูว่าส่วน เตชินเตจินบอกว่าผมมีอะไร โอ้หลงตัวเองว่าเก่งกว่าใครแล้วจริงๆเก่งกว่าใครไม่รู้ ไม่เก่งเลยนี่คำพูดของเด็กๆนะคะอ้าวตัวอย่างนะคะอ้าวอ้วนหลงตัวเองไหม ว่ายังไงล่ะตัวเองดีตรงไหน เรามีความดีอะไรเราโชว์ได้นะคะลูก นกฮูกบอกหลงตัวเองเรื่องมีอยู่ว่านะคะเจ้านกฮูกหนุ่มตัวหนึ่งแสดงว่านกฮูกตัวนี้เป็น หนุ่มเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายนะคะ หลงตนว่าเป็นนกที่สง่างามมันคิดอยู่ว่าคู่ครองที่เหมาะสมกับมันที่สุดมีเพียง ลูกสาวของพญานกอินทรีเท่านั้น แต่เพราะนกฮูกเป็นนกที่หากินในเวลากลางคืน และบินได้ไม่สูงนัก เจ้านกฮูกจึงขอร้องให้เจ้านกกาช่วยไปทาบทามพญานกอินทรีให้แก่มัน เจ้านกกาบินไปหาพญานกอินทรีตามที่คำอ้อนวอนของนกฮูกนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราว ของนกฮูกหนุ่มให้กับพญานกอินทรีฟัง พญานกเป็นไงคะ นึกสมเพชเมื่อได้รู้ความไม่เจียมตัวของเจ้านกฮูก จึงคิดจะให้บทเรียนแก่ใคร แก่เจ้านกฮูกนะคะโดยบอกนกกาไปว่าให้นกฮูกหนุ่มบินมาฟังคำตอบได้ที่รังของมันบนยอดเขาสูง นกกาจึงนำความบอกแก่นกฮูกทำให้เจ้านกฮูกหนุ่มดีใจมาก และด้วยความรีบร้อนผลีผลาม บินออกไปพบพญานกอินทรีทันที มันลืมนึกไปว่าตาของสัตว์กลางคืน อย่างมันจะพร่ามัวเมื่อโดนแสงจ้าของดวงอาทิตย์ ซ้ำปีกที่บอบบางของมันก็จะไม่แข็งแรงพอจะบินไปบนยอดเขาสูง เจ้านกฮูกผู้หลงตัวเอง เมื่อบินขึ้นไป จึงต้องพบจุดจบ โดยบินได้แค่ครึ่งทาง เจ้านกฮูกก็หมดแรงตกลงมากระแทกพื้น จนสิ้นใจโดยไม่มีโอกาสเห็น แม้เงา และเห็นหน้าของลูกสาวนกอินทรีเลย เรื่องก็มีอยู่แค่นี้ เป็นไง ผู้หลงตัวเองเป็นไงคะ อ้าวข้อคิดว่าอย่างไง เดี๋ยวจะให้ รางวัลสำหรับคนตอบข้อคิดในเรื่องนี้เป็นไงคะเจ้านกฮูกหลงตัวเองเป็นไงลูก อ้าวตอบทีละคน อู้อย่าทะนงตนมากเกินไปเอาคนใกล้ๆคุณครู
อย่าเห็นคนอื่นเป็น อย่าเห็นคนอื่นเก่ง
อย่าเห็นคนอื่นเก่งกว่าเห็นไหมคะหลายๆความคิดเอาสุชาติบ้าง โอ้อย่าอวดว่าตัวเองแข็งแรงมีหลายเอาเตชิน อย่าหลงตัวเองว่าไงลูก ว่าเก่งกว่าใครอ้าวนิรุต อย่าหลงตัวเองว่าเก่งก็จะปลอดภัยใช่ไหมคะอ้าวของศิลภพ โอ้อย่าหลงตัวเองว่าอย่าแข็งแรงเกินไปนะคะหลายๆคำตอบนะคะอ้าวปรบมือให้เพื่อนๆที่ตอบทุกคนนะคะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง คุณครูทบทวนครั้งที่แล้วนะคะตะกี้เป็นนิทานนะเห็นแล้วว่าอย่าทะนงตนหรือทำอะไรที่เกินกำลังของตัวเองแล้วเราก็จะพบกับความผิดหวังหรือความเสียใจนะคะคุณครูฝากไว้ด้วยว่าเด็กๆนั้นอย่ามัวหลงทะนงตนต้องเป็นไงลูกเตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องของการเรียนเราเหลือเวลาอีก1เดือนเท่านั้นก็คือเดือนกันยายนนะคะวันนี้วันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมดังนั้น1เดือน นะคะให้เด็กๆเตรียมดูว่าเนื้อหาที่เรียนไปหน่วย ทุกหน่วยไม่ว่าแต่ละกลุ่มสาระนะคะฝากเด็กๆไปทบทวนเนื้อหาแล้วก็เตรียมตัวในเรื่องของการเรียนเนื้อหาต่างๆให้พร้อมด้วยนะคะคุณครูทบทวนเรื่องครั้งที่แล้ว เรามีเรื่องราวของประเพณีและก็วัฒนธรรมในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะคะ เกี่ยวข้องกับภาคเหนือ มีประเพณีอะไรบ้างลูกที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยลองดูที่สมุดหนูสิ เราดูที่สมุดที่ว่าเราเรียนไปแล้วมีประเพณีอะไรบ้างลองยกตัวอย่างมา อ่ะกลุ่ม ประเพณีอะไรคะใครตอบได้ ประเพณีสงกรานต์นะคะ ประเพณีสงกรานต์มักจะเกิดในเดือนไหนคะลูก เดือนเมษายนนะคะประเพณีอะไรอีก ประเพณียี่เป็งในเดือนไหนคะ โอ้บั้งไฟพญานาคอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะลูกยังไม่มีนะคะประเพณีนี้อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือประเพณีต่างๆนะคะถือว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นสิ่งสะท้อนคุณครูสรุปให้เด็กๆดูนิดหนึ่งว่า ประเพณีวัฒนธรรมเป็นสิ่งสะท้อนอะไรให้แก่สังคมและก็ชุมชนบ้างนะคะ เดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะ มาดู วิถี อันดับแรกนะคะวัฒนธรรม